ปีเตอร์ กินอะไรครับ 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 กินอะไร
เอ็มร้อยครับขาว
โอ้โห แน่นอนครับ นี่ครับ ปีเตอร์ครับ อดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งบ้านลำพุกนะครับ ปัจจุบันแขวนถุงมือแล้วครับผม
แขนไอ้นิ้วก็หักอีก ไปกระโดด
ครับ
จับฟุตบอลแล้วกระแทกไปกับพื้น พื้นแดงหักมือไป
ถ้าจับบอลได้ต้องตีลังกา ต้องม้วนเนาะ ม้วนสองสามรอบเนาะ โอ้ เดี๋ยวนี้แขวนถุงมือจับโกลครับ มาใส่ถุงมือเกี่ยวข้าวครับ
ไม่จับแล้ว โกลนี่
<laughs>
จับก็กระโดด กระโดดเอาลูกบอลไปชนไหนดินแล้วแขนออก ไอ้นิ้วก็หักไปอันหนึ่ง
<laughs>
ก็เลยเลิกจับแล้ว
นโปนะครับ ฉายาปีเตอร์ครับ แห่งบ้านลำพุก ปีเตอร์นี่คือปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ อดีตผู้รักษาประตูตำนานของแมนยูนะครับ
เออ ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
แมนยูเนี่ยคงเศรษฐกิจ
อันนี้น้องยันนะครับ หลานของปีเตอร์ครับ ไม่เตะบอลนะครับ
ขโมย ขโมย
เตะแต่คนครับ
ไม่ใช่หลาน ขโมย
ยัน ยัน <laughs> ให้ชมบรรยากาศนะครับ ริมทุ่งครับ เย็นๆ ลมเย็นๆ นะครับ สบายๆ ไหนหันมาดูใครมา ใครมา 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 โอ้ กีตาร์ ลูกพ่อต๋อมนะครับ นักฟุตบอลหญิงโรงเรียนบ้านลำพุกนะครับ กีตาร์ วันนี้ซ้อมบอลไหม สู้กับลุงไหม
ไม่สู้
ลูกละ 5 บาท เอาไหม
ไม่มี 5 บาท
อ๋อ ก็ยืมพ่อต๋อมไง
ไม่
เตะไหม
ไม่เตะ
เอ้า ไม่เตะ ไม่เตะงั้นก็เอามือจับเลย
ไม่ได้เป็น
ไหนลองเลี้ยงบอลให้ลุงดูสิ เลี้ยงบอลให้ลุงดูสิ ที่ลุงสอนอะ เลี้ยงยิงสิ ยิง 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 ยิงฝั่งนี้เนี่ย กลับมาคืน ยิงเข้าไหม ยิงเลย
โอ้ กีตาร์
โอ้โห ท่าดีใจด้วย ท่าดีใจด้วย เอาท่าดีใจด้วย
เก่งจริงๆ กีตาร์เข้าไปแล้วลูกหนึ่ง
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เป็นประตู เออ ยิงซ้ำอีก อายุกับหยกไปแล้ว เอ้า ไปเลย เลี้ยงมานี่ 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 เอ้า ยก อายุยิง <laughs> ยกมายิงแล้ว เลี้ยงมายิงแล้ว ยกมาทางนี้ ยก โอ้ย มาทางนี้ เลี้ยงมา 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 เลี้ยงมายิงทางนี้ โอ้ กีตาร์เหนื่อยแล้ว พักก่อน